สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการนอกะหนู วันนี้เรามาทำกิจกรรมกับหมอต้นไม้ครับ กิจกรรมรักษาต้นไม้ครับวันนี้เราจะถอนตะปูออกจากต้นไม้แต่ละต้นกันนี่ครับอุปกรณ์เตรียมพร้อมแล้ว ได้มาแล้วสองอันครับได้มาแล้วสองอัน ไปครับเราไปกันเลย
ใส่แมงมันนะ
ไปครับเราไปกันเดี๋ยว
ใส่แมงมัน
อ่าครับตอนนี้
สิบสองสิบสาม
สิบสามครับสิบสามตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าศาลเจ้าตรงข้ามกับโรงเรียนวัฒโนนะครับ อีกประมาณยี่สิบนาทีเราจะเริ่มทำการ ดึงตะปูกันแล้วนะครับตอนนี้เราเจอแล้วครับเป้าหมายของเราครับอยู่บนนู้น ปัญหามีอยู่ว่าใครจะขึ้นครับตอนนี้ อะไร โอเคครับต่อไปเราจะไปกันแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เราดึงตะปูมาประมาณ สองสาม ต้นก็เกิดปัญหาแล้วครับตอนนี้ ดูครับนี่คือปัญหาของเราครับด้ามค้อนหักครับ ตอนนี้ช่างพิเศษของเรากำลังซ่อม ความชำนาญของเขาครับประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีที่เขาสั่งสมมา
เดี๋ยวก่อน อันนี้ก็โคนไหม
นี่แหละครับเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่เราสามารถแนะนำให้ทุกคนทำได้
รอบยัง
ป้า
ขอขี่คอหน่อย
ครับต่อไปเราก็อยู่กับท่านอาจารย์ครับขอแนะนำตัวนิดนึงครับผมท่านอาจารย์
อาจารย์ประจงสมบูรณ์ชัยครับ
ครับผม คือวันนี้เรามาถอนตะปูจากต้นไม้เนี่ยผมอยากทราบว่ามันมันเกิดผลอะไรกับต้นไม้ครับตะปูที่ฝังเข้าไป
คือคือตะปูเนี่ยนะครับมันมันเป็น วัสดุแปลกปลอมครับเวลาเวลาตอกลงไปเนื้อไม้เป็นๆเนี่ย มัน อันแรกเลยนะมันแผลอักเสบครับ เกิดไปมันก็ไม่ยอมรับพอไม่ยอมรับเสร็จเนี่ยนะครับพอมันมีความชื้นนะเนื้อไม้มันดิบเนี่ยตัวนี้จะเป็นสนิม นะตัวตะปูไม่ไม่ย่อยสลายนะใช้เวลานานมากแต่ว่าตัวที่มันเกิดแผลเนี่ยนะมันจะเป็นพาหะ อ่าตัวนี้ตะปูเนี่ยเป็นพาหะอันหนึ่งทำให้น้ำความชื้นนะเกิดเชื้อ เกิดแผลลึกเข้าไปในในเปลือกนี่ซึ่งเปลือกเป็นส่วนสำคัญของต้นไม้
ครับ
ถ้าเปลือกมันเสียหายหรือมันแตกร้าวออกมา มันจะเป็นแผลลุกลาม เพราะอันนี้ก็คือต้นเหตุ
อ่าฮะมัน
ใช่ไหม
อันตรายมากเลยนะครับสำหรับต้นไม้
ใช่อันตรายอันตรายโดยความไม่รู้ นะโดยคิดว่าเอ๊ะตะปูดอกเล็กแค่นี้มันไปทำร้ายต้นไม้ได้ไง
ครับ โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
ครับนี่คือเป็นเหตุผลที่ว่าเรามาถอนตะปูเพื่ออะไรนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ พยายามกันหน่อยนะครับอย่าตอกตะปูใส่ต้นไม้นะครับเหมือนการทำร้ายตัวเองนะครับผม
ยังไม่เห็นแต่ว่าต้นนี้มันเกิดแผลก่อนครับที่เปลือกนะเปลือกนี้มันก็จะมีฉีกข้างบนเนี่ยครับฉีกพอฉีกออกเนี่ยนะครับ เนื้อ เนื้อตายหรือว่าเปลือกด้านในที่มันแห้งเนี่ยมันก็จะ
โดนเหรอ โดนโดนโดน
นะตอนนี้แกนมันเริ่มไม่ค่อยมีแล้วเห็นไหมมันมันเหลือแต่ตัวเปลือกคือต้นไม้เนี่ย
พอจะดามขาคนเนี่ยนะ
มันเติบโตได้ก็เพราะไอ้เนื้อเยื่อที่ไปลำเลียงธาตุอาหารนะจากล่างขึ้นบนจากบนลงล่างเนี่ยมันใช้เป็นตัวลำเลียงเฉยๆนะปูครับนั่นตะปู
ครับตอนนี้เราก็ฟังบรรยายจากหมอต้นไม้นะครับ
นะ นั่นตะปู
นี่เป็นกรณีหนึ่งครับไม้เน่า
อ่า
น้องตาปลา
ปัญหาของตะปูเนี่ยนะครับ
ทำให้ต้นไม้ตายได้นะครับตอนนี้ก็มาถึงปัญหาตะปู
ปัญหาของตะปู
ดูเพื่อนๆเราครับบรรยากาศ
ผมยกตัวอย่างให้ฟังนี้ดีกว่า อย่างอย่างวัสดุตัวนี้นะครับ
ตั้งใจฟังกันมากเลยครับ
ที่จริงเนี่ยเราเราพยายามหลีกเลี่ยง เอ่อเหล็กหรือว่าหรือว่าวัสดุแปลกปลอมนะที่มันที่มันใส่เข้าไปแล้ว
โอเคครับ
แล้วทำให้เกิดบาดแผลเนี่ยนะครับ
พร้อมครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในวงนอกของคูเมืองนะครับผม ตอนนี้เราเจอแล้วครับการรักษาต้นไม้หนึ่งกรณี นี่ครับเป็นการปิด โดยใช้เอ่อ เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ เป็นการปิดแผลของต้นไม้ครับผมซึ่งเกิดจากกิ่งไม้ที่แห้งไปนะครับ เอ่อมันทำให้ต้นไม้เน่าได้นะครับตรงนี้เราก็ปิดแผลมันไว้กันเชื้อราครับผม โอเคครับ ไปต่อครับมาแล้วครับถึงจะเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆแต่มันก็ทำลายต้นไม้ครับดูครับ
เพราะช่วงจัดงานก็ตอกตะปูเยอะนะ
ครับ
เออสัมภาษณ์เออโอเค
ครับโอเคครับ
เออ
แต่อันตรายแล้วแบบมันเลย
เหงือกร้องละเหงือกร้องละติดเหงือกเนาะ โอ้ ได้เหรอ เป็นเหรอโทรได้รับสาม
อ่าครับตอนนี้ เส้นทางที่เราเดินมาก็ถึงที่ศูนย์มาเลเรียเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ ตอนนี้สภาพทุกคนก็รู้สึกว่าจะเหนื่อยและอิดโรยกันมาก ขณะนี้ก็เวลาสี่โมงครึ่งครับอ๋อนาฬิกาครับ สี่โมงครึ่งแล้วครับ
นะ
กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องนะครับตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวกันแล้วครับ
ไม่ไหว
นี่
เออ
ครับตอนนี้เรามาถึงมุมหนึ่งของเมืองครับ เขาเรียกว่าแจ่งหัวลินครับผม ดูบรรยากาศตอนนี้น้ำแห้ง
ไม่คุยเรียน
บรรยากาศโดยรอบก็รถเยอะหน่อย อากาศวันนี้พอสบายๆอยู่นะครับ
หัวแก้ว ว่า ชาแนล
นี่ครับมีชาวต่างชาติ
Along and Equator over
หัวเลงคานะ
over the the เหี้ยอย่างวะเนี่ย หัวเลนหัวเลน you know yeah
จุดเริ่มต้น
สมัยพระเจ้าคาวิละประมาณพศ
ครับตอนนี้เราถึงจุดหมายของเราละ เวลา สิบเอ็ดโมงสิบห้าครับ ตูช้างเผือกครับ เดี๋ยวเราจะพักกินข้าวกันตรงนี้ ตามมาเลยครับ
เป็ดมาก
ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาอาหารกลางวันของเราแล้ว
แต่ผม
นี่ข้าวมันไก่ครับข้าวมันไก่
ข้าวมันกุ๊กกุ๊ก
ครับขอตัวไปทานอาหารแป๊บนึงครับ ครับต่อไปนะครับตอนนี้เราก็ทานอาหารกลางวันกันเสร็จแล้วหลังจากพักมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ต่อไปก็เป้าหมายต่อไปคือประตูท่าแพครับเราจะไปถอนตะปูกันต่อครับโอเคครับไปเลยครับ
ไปไว้ตรงมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวพี่เอาไปทิ้ง
ครับตอนนี้ก็สิ้นสุดกิจกรรมของเราแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถรางกันครับ ไปครับตามเราไปเลย นะครับตอนนี้เราก็อยู่บน รถรางแล้วนะครับตอนนี้เราจะไปเที่ยวกัน
มึงเห็นเป็นรถ
รถไฟฟ้านะครับเราจะไปเที่ยวกันนะครับวันนี้
เข้าใจ
รอบเชียงใหม่ครับ
เราอยากไปดูหมีแพนด้า
บรรยากาศตอนนี้ก็ ร้อนน่าดูชมเลยครับ
มีมีซับอังกฤษไหมครับ
อ๋อยังไม่ไม่มีครับ
แต่วัฒนาวัฒโนและเตว
เดินไม่ได้นะ